ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เรากำลังทำนี่ปูเอาอะไรให้หนู
นี่ไงไข่ครับ อร่อยเนี่ยหากินยาก
หากินยาก ป้า
มันจะเบาๆนิดนึงครับกินลง
<laughs> เดี๋ยว5 บาท 10 บาทก็เอาไปแล้วบอกโอ้ยเอาไข่มาให้ FC เอ้ย แต่นี่ หมดแล้ว <laughs> เอาไข่มาให้นี่แต่ของพี่นัทอยู่นี่ยังไม่กินเนาะเดี๋ยวค่อยกินนะ นี่รางวัลของเราเป็นไงล่ะ เยอะมาก เยอะมากเห็นไหม อ๋อรถยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้โหแล้วเราจะไปแฝงตรงไหนล่ะ ปูเราใส่รังมันไว้ดีไหม เออถ้าเราขืนทำหมดมันไม่มีที่แฝงแล้วนะ เออโอ้โหรถ ยักษ์รถเล็กหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้า มีหมดเหมือนเดิมแม่เพิ่มเติมคือความฮาเนาะเอาไข่มาให้หนูเนาะ5 บาท 10 บาทก็เอา โอ้ยของเยอะมากนะคะรอบนี้เนาะ พี่เพชรก็ช่วยกันทำงานนะคะ FC เนาะต่างคนต่างช่วยกันนะคะเรามาครั้งนี้เราได้บุญเนาะเราอยากให้ทุกคนเนาะ คิดนะคะอะไรไม่ดีนะคะ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่า คุณทำงานนะคะ นี่คือการทำงานนี่คือการทำคอนเทนต์นี่คือวิถี YouTube นะคะ FC ถ้าทำบุญได้ก็ทำนะคะ FC ถ้าเป็นจิตอาสาได้ก็เป็นจิตอาสานะคะมันจะเป็นการที่ดีนะคะแก่ชีวิตแล้วก็แก่ตัวเองเนาะ เราอย่ามาไปดูข้างหน้ากันก่อนเนาะ นะคะไปดูข้างหน้าก่อนเป็นไงเนาะเดี๋ยวเรากลับมามัดต่อนะคะพี่นัทก็มัดอยู่นี่เนาะป้าที่สุดนะคะ ป้าขนมก็เป็นลัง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 ใส่ลังเยอะมากเยอะจนหนู ทำไม่ถูกแล้วเนาะนะ มีจักรยานเอาจักรยานหายไปไหนอีกสอง นะคะนี่ ปอปาก็อยู่นี่พี่เพชรพี่ต้าก็ช่วยกันจัดของโอ้โห คราวนี้ เป็นบ่อช้อนไข่ที่ เยอะ เยอะกว่าคราวที่แล้วไอ้เป็นไงนะคะ FC อลังการของงาน นี่ยังไม่หมดนะ FC เนาะนี่ยังไม่หมดนะ นี่ยังเป็นบางส่วน แล้วรถเนี่ยเยอะมากนะ FC เนาะ พอไข่เสร็จไปแล้วนะ โอ้ย เป็นไงเป็นยังไง
ครับ
อาการเป็นยังไงครั้งนี้
สบาย
นี่ เราบอกบอสกันไหม
ว่า
เราวางแผนให้เขาเฝ้า
ฮะ
ของเขาจะกล้าไหม
โอ้ย ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วตั้งแต่ขับมาแล้ว
ทำ ไมล่ะ
<laughs>
ฮะพอบอกว่ามาตรง
ยังไม่กล้ามาจอดนี่เลย
อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออหนักหนักแล้วพี่หนัก
หนักแล้วเหรอ โหเมื่อกี้เขารีบออกตัวแรงเลยนะเขาบอกว่าไงบ้างเขามีคนเฝ้าแล้ว
ให้คนอื่นเฝ้าใช่ไหม
ใช่ เขาออกตัวแรงมากเมื่อกี้ออกตัวแรงมาก
ไม่ใจเลย
ไม่ใจเลยเนาะ
เออ
พี่โจ้ ใจไหมก็ถามคืนเนี้ย ก็ถามพี่อะใจไหมคืนเนี้ย นอนเนี่ย <laughs> ได้ยินหรือยัง
เจ้าที่เหรอ
มีเจ้าที่เฝ้าแล้วได้ยินเนี่ย ไม่จะเป็นเราถึงมือเรา เหลือคำแจ๊ดเหลือคำแจ๊ดอีกคนเดียวคำแจ๊ด
เออให้คำแจ้งมานอนเฝ้าแล้ว
ให้คำแจ๊ดมานอนเฝ้าดูสิไทยอุดร นอนเฝ้าของไหมคืนเนี้ย นอนเฝ้าของไหม ไม่มีใครรับงานนี้ไม่มีใครขอรับงานนี้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนหนูถามความคิดเห็นหน่อยใครเป็นคนเลือกสถานที่
ครับ ฮะ
<laughs> หน้าวัดนู้นน่ะสวยๆเยอะ
ไม่ปกติคือตรงนี้มันเป็นโซนกิจกรรมไงพี่
อ๋อ
นี่โซนนี้เป็นโซนกิจกรรม
ทางนี้ทางออกวัดพอดี
ฮะ
ฮะ
เนี่ยพวกเนี้ยกลัวผักไข่ปลา
อะไรวะส่งไปไหน
ไข่ปลาส่งเข้ากลุ่มนี้ก็ได้เหมือนเดิมอะครับ
ฮะ อ๋ออันนี้มีจองคิวปู่แล้วเหรอ
ใช่ครับจองคิว
FC ท่านไหนอยากจองคิวเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยว
ที่เบอร์ตู้ขอเบอร์
เข้าไปในกลุ่มเลยนะ
เลขบัญชีอ่ะใช่ครับใช่ครับ
ขอเลขบัญชี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแจ้ง
ใครอยากจะช้อนไข่เนาะพรุ่งนี้
ก็ทำบุญเหมือนเดิมนะครับผมโอนเงินเข้าที่
อืม
รีอาก่อน
อืม
นะฮะ
อืม
โอนเงินเข้าที่รีอาก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่สักครู่
เดี๋ยวหาเบอร์ก่อน
หาเบอร์ก่อนนะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่
ครับ
923 218 6367 นะครับชื่อบัญชีสิริวัลทองเพชรนะครับผม
ค่ะ
โอนแล้วส่งสลิปการโอนพร้อมชื่อนะครับมาที่ ID Line @ria นะครับตัว at sign เนาะแล้วก็ R E E ขีดกลางแล้วก็ R อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับหรือว่าบันทึกเบอร์ 084 510 8888 นะครับอย่าลืมส่งสลิปแล้วก็ชื่อของท่านด้วยนะครับผม
ครับเนาะ
เราจะได้จับรางวัลแล้วก็แจ้งชื่อได้ถูกนะครับ
ใช่แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นัทจะไลฟ์สด
เนาะ ครับ หรือ
เนาะ
ผ่านพี่นัทได้นะครับเดี๋ยวพี่นัทก็จะเอาเงินสด
ใช่ ใช่
มาจับฉลากกับเรานะครับ
ใช่เหมือนเดิมที่เราเคยจับกัน
เหมือนเดิมใช่ครับเหมือนที่เราทำที่วัดสว่างนนคูนนะฮะ
แล้วเรา ใช่เนาะทำบุญกับวัดเนาะ
ครับ
งานฉลองศาลาใหม่สอง
ฉลองวิหารครับผม
ฉลองวิหารเดี๋ยวเราจะพาแล้วละ
นู่นฉลองวิหารนู่นเลย
นู่นวิหารนู่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่เราไม่อยาก
มันผ่านตรงนี้ใช่ไหม
นี่ พี่ FC เอ้ยขนคิงลุกวาบวาบเอียงออก <laughs> โอ้ยคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ FC เดี๋ยวไปช่วยงานเขาก่อนเด้อเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จสวัสดีครับ
ครับผม